Pai Young Channel วันนี้พาทุกคนมาเปิดประสบการณ์กินโอมากาเสะกันที่ Otaru Masazushi ICONSIAM ชั้น 4 นะครับร้านซูชิต้นตำรับจากโอตารุฮอกไกโดเลยนะครับซึ่งร้านนี้นะครับถูกเอาไปอ้างอิงในการ์ตูนไอหนูซูชิกันด้วยนะใครเคยอ่านกันบ้างนะครับเราเลือกเป็นคอร์สพรีเมียมโอมากาเสะนะก็จะได้ทานวัตถุดิบที่เขาส่งตรงมาจากฮอกไกโดเลยเป็นวัตถุดิบประจำฤดูกาลนะครับจะมีซุปอาหารทานเล่น3จานซูชิ8คำซาชิมิ3ชนิดแล้วก็อาหารทะเลกับซุปมิโซะแล้วก็ของหวานครับสำหรับขวดนี้อันนี้ไม่รวมอยู่ในคอร์สนะครับสั่งเพิ่มมานะสำหรับเชฟที่ดูแลเราในวันนี้นะครับก็คือบินตรงมาจากสาขาใหญ่ที่โอตารุเลยนะครับแล้วก็คอร์สเนี่ยเป็นคอร์สสุดท้ายสำหรับเชฟก่อนกลับด้วยเมนูแรกมาเสิร์ฟกันแล้วนะครับเป็นซุปข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดเนี้ยปลูกในฮอกไกโดเลยนะครับเป็นซุปครีมข้าวโพดที่หอมนัวแล้วก็อร่อยมากๆเลย ความสนุกของการทานโอมากาเสะนะครับก็คือการที่เราได้ทานอาหารแล้วก็เห็นเชฟเนี่ยเขาทำอาหารเมนูถัดไปให้เราเรื่อยๆนะครับถัดมาอันนี้เป็นมันฝรั่งนะครับก็เป็นมันฝรั่งที่ปลูกในฮอกไกโดเหมือนกันเสิร์ฟมาพร้อมกับปลาข้าวสารด้านบนนะครับมันฝรั่งเนี่ยเขาเหมือนย่างเนยมานะแล้วก็เป็นปลาข้าวสาร top อร่อยดีนะครับคำนี้คำไม่ใหญ่นะแต่ว่าเขาแบบมีปรุงรสโชยุมาแล้วเพราะฉะนั้นแบบว่าถูกใจเหมือนกันนะครับ เราเห็นเชฟเตรียมเมนูนี้ให้เรานะครับแต่ปรากฏว่าเวลามาเสิร์ฟเนี่ยอ้าวไม่ใช่ตัวนั้นนะครับแต่จะเป็นซูชิคำนี้เป็นปลาเนื้อขาวนะครับเราจำไม่ได้แล้วว่าเป็นปลาอะไรแต่บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับหวานละมุนกินง่ายมากๆครับไม่คาวเลย จังหวะการเสิร์ฟแต่ละคำนี่คือพอดีมากนะครับไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าเกินไปคำนี้มาแล้วครับโฮตาเตะจากฮอกไกโดเสิร์ฟมาพร้อมกับเกลือแล้วก็เปลือกส้มยูสุด้านบนหวานมากอร่อยมากๆครับคำนี้จากนั้นนะครับเขาก็จะเช็ดจานเพื่อให้เราเตรียมทานคำถัดไปครับคำนี้นะครับเซกิแซลมอนหรือว่าแซลมอนหนุ่มนะครับเป็นเนื้ออร่อยมากๆเลยเราอะเคยได้ยินชื่อเมนูนี้นานมากแล้วไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ชิมวันนี้ดีจานนี้นะครับเห็นเชฟเตรียมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมันก็คืออีกะโซเมงนะครับหรือว่าโซเมงเส้นหมึกนั่นเองนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับอูนิแล้วก็น้ำซอสไข่แดงนะครับส่วนตัวเราเนี่ยปกติจะไม่ค่อยชอบทานอูนินะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยเจอที่มันอร่อยๆเนาะแต่ต้องบอกเลยว่าอูนิที่เชฟเลือกมาวันนี้นะครับคืออร่อยมากอร่อยจริงๆทำให้คนที่แบบปกติไม่ทานอูนิไม่ทานไข่แดงดิบแบบเราเนี่ยฟินมากๆครับสำหรับจานนี้นี่ให้ดูว่าอร่อยแค่ไหนดูหน้าคนทานครับยิ้มกุ้มกิ่มเลยมาเวลาทานนะครับเชฟจะให้เราเอาอูนิเนี่ยลงไปตีกับซอสไข่แดงก่อนทานนะหวานเชียวใครกลัวว่ามากินโอมากาเสะแล้วไม่อิ่มเนี่ยเราบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเลยครับอิ่มแน่นอนแต่ละคำก็คือมาปริมาณจัดเต็มมาแล้วครับคำถัดไปเป็นกุ้งโบตันนะครับตัวใหญ่เชียวแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ของเขาที่เป็นตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ นี่ครับถัดมาจากนั้นเชฟก็ยังจะเป็นเมนูกุ้งต่อนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของมันกุ้งโบตันที่เราทานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเสิร์ฟพร้อมกับไข่เหมือนกันนะครับเสิร์ฟมาเป็นกุ้งกังมากิแล้วก็ปรุงรสมาดีมากๆเลยครับแต่ว่าส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าตัวมันของเขาเนี่ยมันจะมีความหยุ่นๆเย็นๆแต่รับรองว่าไม่มีกลิ่นคาวครับทานง่าย อันนี้ครับคือคำที่เราประทับใจมากๆนะครับ อันนี้ก็คือปลาหิมะครับย่างแบบเทริยากิซอสนะครับหวานเค็มอร่อยมากๆเลยเสียดายมาชิ้นเล็กไปนิดนึงเสียดายอยากบอกเชฟขอเพิ่มมาก เมนูวัดใจกันครับกับชิราโกะหรือว่าท่ออสุจิของปลานะครับแน่นอนว่าหลายๆคนคงได้ยินชื่อเมนูนี้กันมาแล้วนะครับอยากให้ลองเปิดใจชิมครับมันดีกว่าที่คิดแน่นอนหวานเป็นครีมไม่คาวเลยครับทานวึบเดียวหายครับว่าทานได้แน่นอนครับไม่ต้องกลัวเลยนะเปิดใจลองของใหม่ๆกันบ้างครับเมนูถัดไปมาแล้ว อันนี้ก็คือข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอนนะครับไข่ปลาแซลมอนตัวนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนสดนะครับไม่ได้ผ่านการดองเลยส่งตรงมาจากฮอกไกโดเมื่อเช้า ถึงแม้จะถ้วยเล็กนิดนึงแต่ว่าอร่อยจุใจมากๆนะครับคือจริงๆปริมาณมันไม่น้อยเลยนะถึงแม้จะเห็นว่ามันเป็นถ้วยชาเท่านี้เนี่ยเวลากินก็คือได้เยอะอยู่นี่ต้องให้คนตัวเล็กถือก็จะเห็นว่าจริงๆถ้วยที่เขาเสิร์ฟอะไม่เล็กเด้อก็กรี๊ดเลยสิครับสำหรับคำถัดไปนี่ก็คือกุงกังมากิอุนินะครับหรือว่าหอยเม่นเชฟให้แบบจุกๆเลยนะครับคำนี้อร่อยจริงๆครับเราเป็นคนไม่ค่อยชอบทานหอยเม่นเพราะปกติจะเจอขมแล้วก็เหม็นนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ขมไม่เหม็นหวานแล้วก็ละมุนมากเมนูถัดมานะครับจะมีการแจกอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับเป็นตัวช้อนที่ทำจากเปลือกของหอยมุกนะครับอันนี้เนี่ยเชฟบอกว่าจะต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ในการทานเมนูถัดไปโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนก็จะได้รับอันนี้นะมาแล้วเมนูถัดไปที่เราจะใช้กับเจ้าช้อนคันเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือข้าวราดซอสมันปูซูไวกานินั่นเองนะครับคำนี้เนี่ยอร่อยจริงๆครับหอมปูซูไวมากมันปูอร่อยมากกินแบบว่าฟินสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ ข้างบนเนี่ยเป็นไข่ปูซูไวด้วยนะครับมีเนื้อปูครีมหอมอร่อยนัวมากๆนี่ก่อนกินเราก็จะพังมันอย่างนี้ก่อนนะครับคลุกเคล้าเอาซอสออกมาให้หมดเพราะว่าเสียดายนั่นเองนั่งทานจานเมื่อสักครู่อยู่นะครับก็ได้กลิ่นหอมมานะครับหันไปเห็นเชฟกำลังเผาอะไรบางอย่างนะครับก็เป็นคำนี้เลยครับปลาไหลทะเลครับปกติเราก็เป็นคนไม่ค่อยทานปลาไหลนะแต่ว่าคำนี้ก็คือบอกเลยว่าหอมอร่อยไม่คาวเลยครับคำนี้เนี่ยเชฟเสิร์ฟให้ถึงมือเลยนะแบบไม่วางบนจานเชฟบอกว่าเอาเข้าปากจวดเลยครับไม่ต้องวางเบรกล้างปากกันด้วยซุปมิโซะถ้วยนี้นะครับก็คือรสละมุนละไมมากๆครับไม่เค็มเลยแล้วก็หอมอ่อนๆนะครับทานล้างปากดีมากเชฟกำลังเตรียมคำไฮไลท์ให้เราอีกแล้วนะครับก็คือส่วนของฮงมากุโระหรือว่าปลามากุโระครีบน้ำเงินนะครับมีแอบนับด้วยนะเชฟหั่นเกินก็ได้ไม่เป็นไรเป็นอีกเมนูที่ปกติเราไม่ค่อยทานนะครับเพราะว่าจะคาวเลือดแต่เมนูนี้ทานง่ายครับอร่อยมากจบคอร์สกันด้วยของหวานนะครับเสิร์ฟมา3อย่างก็จะมีตัวคาสเทล่าเค้กที่สแตมป์เป็นหน้าเชฟมาเลยนะครับยิ้มแป้นเชียวนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวพุดดิ้งนะครับตัวนี้หอมอร่อยครับเป็นนมฮอกไกโดสุดท้ายเป็นวาราบิโมจิครับเมนูโปรดของเราแน่นอนตัวนี้ฟินมากครับสำหรับคอร์สนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆอยากให้ทุกคนได้มาลองนะที่นี่เขาจะรับเป็นคลาสจองเท่านั้นนะครับไม่รับ
はい、ありがとう。ไม่กินเลยครับ ครับ
walk in เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาทานเนี่ยก็แนะนำให้ลองโทรไปจองนะครับมีให้เลือกหลายคอร์สครับไม่จำเป็นต้องทานเป็นคอร์สเดียวกับเราก็ได้วัตถุดิบของเขาเนี่ยสดมากๆส่งตรงจากฮอกไกโดทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้ว bye